พิราบขาว ไอ้ตัวขาวตัวเล็กไม่รู้นกแก้วหรือเปล่า บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องหนี้ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินสบายจังเลย ไม่ต้องแข่งแย่งแข่งขันกับใคร เออ เขาบอกว่าเกิดเป็นคน มีบุญเยอะ แต่เกิดเป็นนกบุญไม่เยอะ แต่ก็ไม่ต้องทำกรรมเยอะ ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสิน ไม่ต้องแข่งแย่งแข่งขัน ไม่ต้องเบียดเบียนเข็นฆ่ากับใคร เออ ชีวิต สบายจัง